วันนี้เรามาทำข้าวต้มเครื่องกันนะคะ อาหาร สำหรับเป็นหวัดนะ ทานร้อนๆจะดีมากเลยนะคะ อ่า เรามีส่วนประกอบนะคะ มีกุ้งแห้ง วันนี้จะใส่กุ้งแห้งนะคะ แช่น้ำไว้ อ่า เราใช้หัวหอมแทนกระเทียมนะคะ แล้วเราเจียวกับเนยเลยนะคะ เจียวหัวหอม ให้หอมเลย นะคะ เจียวรอใส่ อ่า แล้วเรามีพริกไทยนะคะ พริกไทยวันนี้เรามีพริกไทยป่น เรามีพริกไทยป่นนะคะ เดี๋ยวเรา เจียวกับหัวหอมเลย ใส่ไปในข้าวต้มเราเลยนะคะ วันนี้เราจะทำง่ายๆ แปลงสูตรเอานะคะ มาอยู่ต่างประเทศถ้าเป็นหวัดเราก็ต้องทานอย่างนี้ละ แล้วที่นี่เขาไม่ทานกระเทียมกัน ถ้าเราเจียวกระเทียมในบ้านอื่นเขาได้กินมันเหม็น อ่า เราเจียวหอม เจียวหอมให้หอมเลยนะคะ เจียวหอม เจียวกุ้งแห้ง พริกไทย เราไม่มีพริกไทยเม็ด ใช้พริกไทย ผงแทนเราอะแดปได้ เจียวให้หอมเลย แล้วเราใส่ไปในข้าวต้มเราเลยนะคะ ข้าวต้มวันนี้จะใส่แฮมแทนหมูสับนะ อ่า เมื่อข้าวต้มเราเดือดแล้ว เราใส่แฮม เลยนะคะ เราใส่แฮมแทนหมูสับ ลงไปได้เลย นะคะ แล้วทุกอย่างที่เราเจียวไว้เราก็ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นอาหารร้อน ซุปร้อนเลยนะคะ ซุปร้อน ทานแก้หวัดได้เลยนะคะ อ่า เราใส่ไปทุกอย่างแล้ว เราชิมรสชาติได้ อ่า ก็คือข้าวต้มนี่แหละ เหมือนข้าวต้มเครื่องเรานี่แหละ ข้าวต้มเครื่องเรามาแปลง อร่อยมากเลยนะคะ ต้มให้เดือดแล้วเราตักเสิร์ฟได้เลย